วันนี้มาเดินตลาดลานดอกจานกัน <laughs> มาก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรหรอก มาตลาดลานดอกจานมาดู
ไม่ ว่าจะมาดูปลาทู เขายังไม่ลง
ปลาทู
แม่กลอง
ส่วนมากจะเป็นของป่าเราไม่ค่อยถนัดนะ
ใช่ เขามีคาราวานอาหารทะเลมาไง
วันนี้มีคาราวานอาหารทะเล ใช่ เขากำลังลงใช่ไหม กำลังลง
ยังจัดร้านอยู่
โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกัน ร่มรื่นมากครับ มีต้นไม้ มีลานให้จอดรถ ถ้าขับรถเข้ามาตรงถนนคนเดินเมืองเขมราฐก็ขับมาเรื่อยๆ ตรงมาทางด้านทิศตะวันออก ก็จะมาเจอด่านตรวจคนเข้าเมืองเขมราฐเนี่ยครับ ก็จะมีที่จอดให้จอดรถแล้วค่อยเข้าไปเดินตลาด เข้าไปเดินตลาด มันจะดีกว่าเราไปจอดไว้แถวๆนั้น มันการจราจรมันพลุ่งพล่าน มันก็จะไม่ดีเท่ามาจอดตรงนี้นะครับ เขากำลังลงของกัน เป็นตลาดอาหารทะเลนะ วันนี้จะเป็นพวกเนี่ย ได้กลิ่นอาหารทะเลมาแต่ไกลเลย ได้กลิ่นอาหารทะเลมาแต่ไกลเลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอาหารทะเลอะไรมั่ง จะเป็นกุ้งเป็นปลาหมึก ดูหนาหูหนาตาเลยวันนี้ ดูหนาหูหนาตา ว่าไงนะ ได้กลิ่นอาหารทะเลมาเลย เขากำลัง ได้กลิ่นอาหารทะเลมาเลย อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช ตรงตลาดลานดอกจาน อันนี้ก็เป็นด่านพรมแดนเขมราฐ ใครจะข้ามไปฝั่ง สปป.ลาวก็ต้องลงเรือนะครับ ลงเรือ ลงเรือ ก็มาทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวตรงนี้ ด่านพรมแดนเขมราฐ ทำเสร็จก็เนี่ย มันก็อยู่ใกล้ๆตลาดลานดอกจานนี่ครับ ทำเสร็จแล้วก็เดินมาตรงนี้ มาลงเรือตรงนี้ มาลงเรือตรงนี้ นั่น พี่น้องชาว สปป.ลาวกำลังจะลงเรือ สุดยอด พี่น้องชาวลาว น่ารัก ไม่มีปัญหาเหมือนฝั่งชายแดนกัมพูชา <laughs> สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขออนุญาตครับผม ทำคลิปสั้นๆครับผม นี่ก็คือเป็นพี่น้องชาว สปป.ลาวครับ น่ารักครับ ไม่มีปัญหาเหมือนทางฝั่งชายแดนกัมพูชาครับ ไทยลาว บ้านพี่บ้านน้องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ บ่มีปัญหาอิหยังกันนะครับ สงบนะครับ นี่ครับ อาคารด่านพรมแดนนะครับ มีโอกาสผ่านเข้ามาก็ทำคลิปให้เพื่อนๆ ทางช่องบุญส่งถึงได้ดูครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ